สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ นี่ พามาดูฝากระโปรงครับโอ้ยอันนี้เป็นอะไร เหล็กตะแกรงแบบใหม่นี่เป็นเส้นเล็กๆๆๆอ่ะ เอาไว้ทำเงี้ยเหมาะดี นี่ เนี่ยแบบใหม่เลย แบบเก่ามันจะหนากว่านี้ เท่ดีเนี่ย ให้ลมตีเข้าไปอ่ะ ไหน อ๋อคันสีบานเย็นฮะคันนี้อันนี้ แบบใหม่เลย ช่างไหนทำช่างอันหรือเปล่า มันจะเป็นช่างอันครับเพราะว่าช่างชาญทำงานอยู่ที่บ้านนะ บันไดครับ ไป เฮ้ยตะกะ นี่ทำถังเผาถ่านด้วยเนี่ยอยากได้ก็สั่งมาดูเนี่ยอันลูกละกี่บาทไม่รู้เนี่ย เพราะไอ้นั่นเป็นของช่างแท็กช่างแท็กคนทำครับ ไอ้ฝากระโปรง อ่ะเดี๋ยวจะแสบจะเชื่อมแล้วนี่ แต้มไว้แล้ว นี่ก็จะเชื่อมให้รอบเลย เผาถ่าน เผาถ่าน นี่ สองชั้นสองชั้นนะแนบ ก็ข้างหลังก็ได้สีแล้ว นี่ข้างๆข้างหน้าเลยช่างติดไอ้เทปกาวนั่นอยู่ครับ สองคนติดเทปกาวคนหนึ่งพ่นสีคนหนึ่งครับ นี่ก็เสร็จแล้วเนี่ย ต้องใจร้อนครับต้องใจเย็นๆครับได้งานแบบเนียบๆเนียบๆเนียนๆ นี่คือแหนบสองชั้น นี่ครับ อันนี้ก็เป็นในที่รองแหนบแบบ เหล็กที่ใช้ก็นานประมาณ6 มิลครับ เชื่อมตรงนี้ เชื่อมข้างหน้านี่เชื่อมข้างหลังครับ นี่จะส่งมาแล้ว เดี๋ยวนี้ครับ ประมาณนี้ก็กำลังดีครับแหนบ ขนได้เยอะอยู่ ได้ประมาณสัก 6-7 ตันนั่นแหละอยู่ที่ยางครับดูยางเลยนะ แต่อย่าไปขนเยอะขนาดนั้นเลยครับเพราะว่ามันเป็นเพลาเดิมอะ มันเหมือนเหล็กถ้าเป็นเพลาลอยอะจัดหนักๆเลย นี่อันนี้ก็ย้ำกันอีกทีครับเป็น 4 wheel เนาะขับเคลื่อน4 ล้อครับ ช่างกำลังทำสีอยู่ตอนนี้มันเป็นพักเที่ยงอะช่างมันยังไม่มาครับ แถวเลย เริ่มมีลายแบบ เนี่ย สีบานเย็นเขียวดำดูแล้วมันก็เข้ากันดี มันพ่นในข้างหลังไงเดี๋ยวมันจะพ่นในข้างหน้าข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้านี่โอ้โห เนี่ยกำลังแปะลายครับนี่ ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่ง แปะเสร็จเดี๋ยว ช่างคนหนึ่งมันจะพ่นอีกคนหนึ่งมันจะไปแปะฝั่งโน้น ใครสั่งเยอะแทะ
เสียช้างเสียช้าง
นะ มันได้กี่ถุงนี่ถังหนึ่ง
ไม่รู้เลยเห็นแต่มันทำทีละ20 ใบ
เขาซื้อมาให้ที่ทำใช่ไหม
ใช่ มันก็เอาไปขายหน้าร้านมัน
ไม่กลัวร้อน ไม่กลัวร้อน นี่ครับ นิ่มๆเลยแหนบ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะอัดแหนบเพิ่มฮะ แบบนี้ก็ขนไม่ได้ฮะเพราะว่าแหนบมัน 2-3 แผ่นเองบางๆจะอัดแหนบเพิ่มเป็นตับเลย นี่ครับอาจจะนี้เป็นโช้คหน้าครับ ดูแบบว่า คันเชสซีตัวไหนที่มันแบบ ไม่เด้งแล้วก็เปลี่ยนออกครับใส่ เป็นอะไร เปลี่ยนเป็นอะไรเก่าเลย ตอนนี้ก็มันไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวนี้ก็แตกออกที่เขาเปลี่ยนออกแล้ว อ่ะนี่ครับ ก็เดี๋ยวช่างสีจะไม่มาครับไปกินข้าวกันอยู่ ประมาณนี้กันเนาะ เจ้าของก็อดใจรออีกนิดนึงครับ ไม่ต้องใจร้อนเนาะใจเย็นๆครับ นี่ก็เสร็จแล้วไอ้พับออกมาเนี่ย มันจะมีตัวล็อกด้วยนะเนี่ย ล็อกข้างในเนี่ย ล็อก เนี่ยล็อกข้างใน ดึงตัวล็อกออกแล้วค่อยง้างออกง้างออกครับ ไม่มีเสาครับเปิดมาก็เปิดมาก็โล่งเลย โอเคครับประมาณนี้คันนี้ อดใจรออีกนิดนึงครับแล้วก็ได้ งานที่สวยๆครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูช่างเอ็นข้างหน้าเลยฮะ โอ้มีเครื่องมาใหม่ด้วยเครื่องไข่เนาะนี่ นี่ครับ เครื่อง ใหม่หรือเก่านี่ แมกนัมโอ้ไปซื้อเครื่องแมกนัมมาจากไหนเนาะนี่ RT 140ครับแมกนัม เครื่องประหยัดน้ำมันครับตัวนี้ เครื่อง RT นี่หายากแล้วทุกวันนี้จะมี ZT ครับ จะหาได้อยู่แถวอุดร แถวอุดรขอนแก่นครับที่บุรีรัมย์ไม่มีแน่ ลูกค้าน่าจะซื้อมาเองอ่ะ แรงด้วยประหยัดน้ำมันด้วยรุ่น RT อ่ะสุดยอด โอ้ เสียง โอ้ขนไม้เต็มเลย โอ้ช่างเอ็นทำงานอยู่ไหนนี่ แต่งเติมเสริมแต่งที่ไหนเนาะคันนี้ นี่ก็ทำสีเสร็จแล้วก็ลากออกมาข้างหน้าครับตกแต่งข้างหน้า โอ้นี่ไงหกล้อนี่ จะหาตำแหน่งใส่ พวงมาลัยแล้วโอ้ตัวนี้เป็น power นี่ โอ้จะใส่ power ด้วยนะหกล้อเนี่ย โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ